สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะสำหรับซีรีส์จีนที่ไม่ได้อิงแนวไอดอลนะคะโดยที่เขาสร้างจากทีมงานคุณภาพจริงๆแล้วก็ดาราเบอร์ใหญ่ๆซึ่งอาจจะแบบเลยวัยที่เป็น 20-30 ไปแล้วนะคะก็มีเช่นเดียวกันค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะ The Litchi Road นะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งนำทีมโดยคุณเหลยเจียอินค่ะซึ่งก็เป็นดารารุ่นใหญ่ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดหวานได้บอกไปว่าทีมฝ่ายผลิตของเขานี้ในระดับรางวัลเหรียญทองกันมาหมดเลยนะคะเพื่อนๆก็อาจจะ <laughs> ให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าดูจากรูปนะคะของนักแสดงเนี่ยก็อย่างในประเทศไทยอาจจะไม่เหลียวแลเลยก็เป็นได้นะคะแต่ว่าบอกเลยว่าเรื่องนี้คือเด็ดมากๆค่ะเรื่องนี้นั้นนะคะถ่ายทำทั้งหมด 40 ตอนนะคะแล้วก็มี คิวที่จะ on air บนแพลตฟอร์ม Tencent Video ในประเทศจีนเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาในประเทศไทยก็จะเป็น VTV Thailand นะคะก็รอชมกันได้นะคะเรื่องนี้จริงๆน่าจะเข้ามานะเพราะว่าทีมงานเขาเหรียญทองทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับของผู้กำกับ director รวมทั้งผู้ที่เขียนบทละครนะคะมีผลงานมาแล้วมากมายแล้วก็มีรางวัลเหรียญทองการันตีอีกต่างหากค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่ารูปหน้าปกโปสเตอร์เนี่ยจะเป็นเหมือนจีนปัจจุบันใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาที่เป็นเนื้อเรื่องแล้วมันเป็นการแบบย้อนเวลาไปที่จีนโบราณนั่นเองค่ะสำหรับในตอนนี้นะคะที่จีนนั้นก็มีหลายๆทีมของละครก็ on air มานะคะนอกจากนี้แล้วก็สำหรับทีมผลิตนะคะของเรื่องนี้ The Litchi Road นะคะก็เป็นฝ่ายผลิตที่เคยได้รางวัลมาแล้วทั้งนั้นเลยนะคะอย่างพวกรางวัลทีมของเครื่องแต่งกายก็เคยได้มาแล้วนะคะ <laughs> หลายๆเรื่องเลยนะคะตั้งแต่แบบเขาไล่มาตั้งแต่ปี 2018 นะคะคือสร้างชื่อเสียงมาเรื่อยๆเลยสำหรับทีมผลิตทีมนี้นะคะแล้วก็เป็นทีมเดียวกันกับตำนานเจิ้นหวนด้วยเพื่อนๆก็คงจะจำกันได้นะคะตอนที่ on air ในประเทศไทยนั้นพวกเราก็ติดกันเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีทีมงานบางท่านซึ่งก็มาร่วมงานในเรื่องนี้ด้วยจากห้วงคำหนึ่งดวงใจนิรันดร์นะคะแล้วก็บางท่านนะคะจากทีมของหยงอันดรีมนะคะหรือว่าเนรมิตฝันแดนหยงอันค่ะสำหรับผู้กำกับนะคะก็ใช้ผู้กำกับ จากเรื่องไอ้นี่หน่อยค่ะฉางอัน12ชั่วยามนะคะตอนนั้นก็เรตติ้งเรื่องนี้ 8.5 เนาะถือว่าสูงมากๆเลยนะคะในช่วงปีนั้น 2000 เท่าไหร่ 2010 เท่าไหร่จ๊ะ 17 18 ป่ะคะฉางอัน12ชั่วยามก็ไป ระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ร่วมมือกับผู้เขียนบทก็เหรียญทองเหมือนกันค่ะ ผู้เขียนบทนะคะที่เขาเขียนบทล่าสุดก็เป็นอัจฉริยะแห่งต้าหมิงที่คุณจางรั่วหยุนเป็นผู้แสดงนั่นเองนะคะโอ้โหรวมทีมงานที่ได้เหรียญทองนะคะแล้วก็มีกล่องมีรางวัลมาแล้วในหลายๆเวทีเลยละค่ะนอกจากนี้แล้วมีดาราผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงจีนแต่ก็เป็นรุ่นใหญ่นะคะนั่นก็คือคุณเล่ยเจียอินแล้วก็คุณเย่หยุนเผิงค่ะก็มา แสดงอยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะได้เริ่มถ่ายทำอย่างเป็นทางการมาแล้วพักหนึ่งนะคะแล้วก็สร้างทั้งหมดเนี่ย40 ตอนค่ะก็จะถือได้ว่าเป็นละครแบบ costume โบราณที่น่าจะเป็นสุดยอดนะคะเขาบอกในโฆษณาบอกเลยว่าน่าจะเป็นสุดยอดของปี 2024 นะคะอันนี้ก็จะโม้เยอะไปหรือเปล่าเอ่ยนะคะต้องรอชมนะคะเพราะว่าดาราก็ไม่ได้คุ้นเคยกับหน้าตาของพวกเขาเท่าไหร่สำหรับในประเทศไทยเนาะแต่ถ้าหมายถึงในประเทศจีนนี่เขาก็เป็นเบอร์ใหญ่ๆนะคะส่วน ผู้กำกับนะคะก็เหรียญทองค่ะแล้วก็ผู้เขียนบทก็เหรียญทองเช่นเดียวกันนะคะก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเรื่อง The Litchi Road นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะเรื่องนี้นะคะมันจะบอกเล่าเรื่องราวของตัวพระเอกนะคะหลี่ซานเต๋อค่ะก็เกิดมาอยู่ในสมัยราชวงศ์ถังนะคะเขาได้รับภารกิจค่ะขนส่งลิ้นจี่สดนะคะจากเมืองหลิงหนานกลับไปที่เมืองฉางอันค่ะเพื่อนๆต้องกลับไปนะคะให้ถึงก่อนวันเกิดของนางสนมขององค์ฮ่องเต้นะคะนางสนมของจักรพรรดิค่ะทีนี้นะคะ ในจุดของสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของลิ้นจี่เนี่ยก็คือว่าลิ้นจี่นั้นจะเปลี่ยนสีในภายในวันเดียวนะคะแล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนกลิ่นภายในวันที่2ค่ะแล้วก็รสชาติก็จะเริ่มเปลี่ยนนะคะในวันที่3ซึ่งเรียกได้ว่าโอ้โหจากหลิงหนานนะคะไปสู่ฉางอันนั้นมันเป็นงานที่แทบจะทำไม่สำเร็จเลยค่ะเพราะว่าเงื่อนไขของทางราชวังก็คือว่าต้องเอามันแบบ แบบรสชาติแบบสดๆกลมกล่อมเหมือนกับว่าได้กินแบบตอนที่มันถูกเก็บจากต้นอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่านะคะหลี่ฉานเต๋อนั้นนะคะหลี่ซานเต๋อนั้นไม่สามารถจะทำอะไรได้เขาจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะระบบศักดินาก็อยู่ที่ความพึงพอใจของฮ่องเต้นะคะถ้าเกิดว่าทำงานนี้ไม่สำเร็จเนี่ยตระกูลหลี่แย่แน่ๆค่ะ <laughs> ตระกูลหลี่จะได้รับโทษนะคะดังนั้นหลี่ซานเต๋อไม่มีทางเลือกนอกจากที่จะต้องออกเดินทางไปที่หลิงหนานนั่นเองค่ะในเวลาเดียวกันนั้นนะคะก็ไปเจออีกท่านหนึ่งซึ่งรับราชการเหมือนกันก็คือเจิ้งผิงอันซึ่งรับบทโดยคุณเย่หยุนเผิงค่ะในตอนนั้นก็ทำงานให้กับ ทางด้านเสนาบดีฝ่ายซ้ายแล้วก็กำลังมองหาหลักฐานในหลิงหนานนะคะเพื่อที่จะเอาผิดท่านเสนาบดีฝ่ายขวาค่ะว่าได้เป็น ช่อราษฎร์บังหลวงรวบรวมเงินเอาไว้ เองโดยส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยค่ะ ตอนนี้ก็เลยต้องเจิ้งผิงอันนะคะ ก็เลยต้องเดินทางไปหลิงหนานด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าได้ไปพบกันที่หลิงหนาน คนหนึ่งมีภารกิจในเรื่องของการนำลิ้นจี่กลับมา อีกคนหนึ่งไปรวบรวมหลักฐานเพื่อจะเอาผิดทางเสนาบดีฝ่ายขวานะคะนี่การเดินทางของพวกเขาค่ะ ก็ต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายนะคะ รวมทั้งเจ้าหน้าที่นะคะ ท้องถิ่นที่หลิงหนานเองด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับเรื่องนี้มีนวนิยายต้นฉบับนะคะ ก็ชื่อเดียวกันเลยของคุณโป๊ยงนะคะ ซึ่งคุณโป๊ยงนั้นก็เนี่ยเขียนแนวเนี่ยได้เก่งค่ะ เป็นแนวแบบ สืบสวนสอบสวนไขคดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เจือกับความตลกนะคะ ให้พวกเราได้มีเสียงหัวเราะด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ก็เกิดความคาดหวังอย่างสูงเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ นอกจากจะมีทีมผลิตที่เป็นแบบมีรางวัลการันตีอยู่ในมือนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องราวของเป็นจีนคอสตูมโบราณนะคะ ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ เรื่องนี้ค่อนข้างจะอิงประวัติศาสตร์เยอะนะคะ ซึ่งในเรื่องอื่นๆนั้นจะมีในคำว่าโรแมนติกเสริมเข้ามาด้วย แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีคำว่าโรแมนติกนะคะ เรื่องนี้จะเป็นแนวประวัติศาสตร์ แล้วก็เป็นแนวแบบไขคดีนะคะ แล้วก็ใช้กลยุทธ์ทางสมองในเรื่องของความฉลาดในการทำอย่างไรนะคะ จะประสบความสำเร็จในการขนส่งลิ้นจี่มาในครั้งนี้ แล้วก็ผลพวงจากการไปเอาลิ้นจี่ที่หลินหนังในครั้งนี้ก็มีประโยชน์ต่อแคว้นเป็นอย่างมากเลยนะคะ หลังจากที่พวกเราได้ดูละครแนวโรแมนติกมากเกินไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกว่าบางทีมันถึงจุดอิ่มตัวใช่ไหมแต่บอกจริงหวานก็ยังไม่อิ่มตัว <laughs> ดูได้เรื่อยๆนะคะ คือเขาเปลี่ยนนักแสดงไปเรื่อยๆเราก็ดูได้เรื่อยๆค่ะ นักแสดงน่ารักดีนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงทีมของเรื่องเนี่ยโอเค ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างนะคะ มาดูแนวประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็เรียกเสียงหัวเราะบ้าง แล้วก็ลุ้นนะคะกับภารกิจเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันมีเงื่อนไขนะคะของความอร่อยแล้วก็ ลักษณะคุณสมบัติของลิ้นจี่อยู่ด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการพึ่งพาประวัติศาสตร์ แล้วก็มาผสมผสานกับจินตนาการของฉากในช่วงเวลานั้นๆนะคะ พระเอกนะคะหลี่ซานเต๋อนั้นเป็นเพียงข้าราชการตัวเล็กๆค่ะ แต่ว่าเขานั้นได้รับความไว้วางใจในการทำหน้าที่ที่สำคัญในการขนส่งนะคะลิ้นจี่สดครั้งนี้ <laughs> ไปยังเมืองหลวงนะคะ เพราะว่าต้องให้เป็นที่พอใจนะคะของนางสนมของท่านจักรพรรดิเนี่ยแหละค่ะ เนื้อเรื่องหลักแล้วนะคะไม่ได้พูดถึงไม่ได้เน้นถึงเรื่องความรักนะคะ แต่ว่าเน้นถึงเรื่องการเดินทางแล้วก็การแก้ปัญหานั่นเองค่ะ มันก็มีประโยคคลาสสิกอยู่นะคะที่พระเอกน่ะพูดเอาไว้ในงานนิยายต้นฉบับนะคะ คือหลังจากที่เขาได้รู้ว่าเขาต้องไปทำงานนี้นะคะ ที่เมืองหลิงหนานเนี่ย เขาก็รู้นะ เขาก็พูดเลยว่า เขารู้ว่างานนี้มันเป็นงานที่เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเขานั้นก็จะไม่ถอยกลับนะคะ จะก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ แล้วก็ใช้กำลังอันน้อยนิดของเขาเนี่ยเพื่อ ต่อสู้แล้วก็หาทางนะคะที่จะกลับมามีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ให้ได้ในราชวงศ์ถังนะคะเพราะว่าถ้าทำงานนี้สำเร็จเขาก็จะได้เลื่อนขั้นเช่นเดียวกันค่ะณจุดนี้นะคะก็จะเป็นการมองนะคะเรื่องราวของอำนาจในราชสำนักแล้วก็ตำแหน่งต่างๆเนี่ยผ่านทางมุมมองของข้าราชการชั้นผู้น้อยนะคะอย่างพระเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะส่วนจุดที่น่าสนใจประการที่2นะคะก็คือ ความแข็งแกร่งนะคะของทีมงานที่สร้างเรื่องนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งแล้วก็รางวัลการันตีนะคะมันก็สามารถจะรับประกันคุณภาพนะคะได้ส่วนหนึ่งจริงๆเนาะ <laughs> เพราะว่านวนิยายนะคะของคุณโป๊ยงนี่ก็ดีอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะตกไปอยู่ในมือของนักเขียนบทที่ดีเท่านั้นจึงจะสามารถดัดแปลงผลงานที่ยอดเยี่ยมในนิยายต้นฉบับออกมาเป็นบทละครที่ดีได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องนี้นะคะผู้ที่มาเป็นทีมร่วมอยู่ด้วยก็มีผู้เขียนนวนิยายต้นฉบับมาด้วยนะคะบวกกับนักเขียนบทละครซึ่งได้เหรียญทองมานะคะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่ง ท่านที่ได้เหรียญทองนี่เดี๋ยวนะเขาได้จากเรื่องนี้ค่ะอัจฉริยะนะคะแห่งต้าหมิงแล้วก็เรื่องฉางอัน12ชั่วยามนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังใช้ทีมงานที่มีความรู้เป็นอย่างดีในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นสามารถจะสอดใส่เรื่องราวต่างๆเข้าไปในช่องว่างนะคะจุดไหนเป็นช่องว่างของประวัติศาสตร์แล้วใส่เข้าไปมันไม่ทำให้ประวัติศาสตร์เนื้อเรื่องหลักนั้นเสียไปเนี่ยเขาก็จะจับใส่เข้าไปทันทีเลยค่ะผู้กำกับหัวหน้าทีมคือคุณเฉาตุ้นนะคะคุณเฉาตุ้นนั้นมีชื่อเสียงเป็นอย่างยิ่งค่ะเขานั้น ได้เหรียญทองมาจากรางวัลมาจากละครคลาสสิกถึง2เรื่องนะคะก็จะยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ชมได้มากยิ่งขึ้นนะคะโอ้ยคาดหวังเนาะคาดหวัง <laughs> แล้วก็นำแสดงโดยคุณเล่ยเจียอินแล้วก็คุณเย่อินเผิงด้วยเพราะฉะนั้นพวกเราเห็นแค่นักแสดงก็สามารถจะยิ้มนะคะมีอมยิ้มกิ่มๆได้แล้วค่ะมารู้จักคุณเล่ยเจียอินกันหน่อยนะคะก็ได้รางวัลมาหลายเวทีนะคะไม่ว่าจะเป็นอินทรีทองคำอันทรงพลังนะคะรางวัลสาขานักแสดงนำก็เคยได้รับมาในบทของจักรพรรดินะคะ <laughs> ได้มานะคะนอกจากนี้ยังร่วมแสดงใน Article 20 ด้วยนะในตอนนี้เป็นภาพยนตร์นะคะแล้วก็ยังมีนะคะ หลายๆเรื่องอ่ะก็แสดงมา In This World ก็แสดงก็คือเขาอยู่ในวงการมานานแล้วเพื่อนๆค่ะถ้าจะให้เล่าแล้วก็ไล่เรื่องที่เขาแสดงทั้งละครแล้วก็ภาพยนตร์นี้ก็โอ้โหครึ่งชั่วโมงก็ไม่จบค่ะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เขาก็มาเล่นเป็นหลี่ซานเต๋อนะคะซึ่งลักษณะ character ของตัวหลี่ซานเต๋อนั้นก็จะเป็นคนขี้อายแต่ก็มีความกล้าหาญค่ะแล้วก็เป็นผู้ที่จงรักภักดีนะคะอยู่ภายใต้อำนาจขององค์จักรพรรดิเป็นข้าราชการที่ไม่มีนัยยะสำคัญเพราะว่าตำแหน่งต่ำมาก <laughs> ตำแหน่งต่ำมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็อยากจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะก็เป็นโอกาสอันดีที่ถ้าเขาสามารถจะนำลิ้นจี่สดๆนะคะจากลิงนานเข้าไปในฉางอันได้ ทันเวลาทันงานเลี้ยงนะคะก็จะช่วยเพิ่มโอกาสอันรุ่งเรืองในอนาคตให้กับเขานะคะส่วนคุณเย่หยุนเพิงนะคะมารับบทเป็นคู่หูนั่นก็อีกที่ผ่านมานะคะก็มีเรื่อง A River of Red นะคะแล้วก็มี A Little Red Flower for You ก็เล่นมาหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะคะอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะคะ <laughs> ก็ไล่ไม่หมดเช่นเดียวกันสำหรับชื่อละครที่เขาเล่นนะคะส่วนใหญ่จะเป็นนักแสดงสมทบนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะเรื่องนี้เขาเป็นพื้นฐานเลยเขาเป็นแบบดาราที่เรียกเสียงหัวเราะนะคะให้กับเรื่องเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะมาเป็นคู่หูคู่หานะคะให้กับตัวของพระเอกนั่นเองค่ะส่วนท่านที่3เฝิงเจียอี้นะคะคุณเฝิงเจียอี้เป็น นักแสดงที่ทรงพลังมากๆก็วัยขึ้นวัยฉกรรจ์ <laughs> 40 กว่านะคะก็ถือได้ว่าถึงแม้ว่านะคะทักษะการแสดงของเขานั้นจะแข็งแกร่งมากๆแต่ว่าเขาส่วนใหญ่ก็แสดงเป็นนักแสดงสมทบนะคะอยู่ในหลายๆเรื่องค่ะเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะก็แบบ มีละครเยอะแยะมากมายไปหมดเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นบทสนับสนุนนั่นเองค่ะก็เล่นมานานแล้วนะคะตั้งแต่แบบปี 2000 นิดๆนู่นเลยอะค่ะก็ตอนนี้มัน 2024 เนาะก็ถ้าเล่นมาตั้งแต่ 2000 นิดๆก็ 23 ปี 24 ปีอะไรแบบนี้ก็อยู่ประมาณนั้นแหละนะคะเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็เข้าใจนะคะจิตวิทยาของตัวละครที่เขานั้นรับแสดงในแต่ละเรื่องได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งในเรื่องนี้นะคะคุณเฟิงเจียอี้นั้นมารับบทจอมวายร้ายค่ะเหอโยกวง <laughs> เหอโยกวงนั้นนะคะสร้างความยากลำบากให้กับพระเอกของพวกเรามากมายนะคะเอาเป็นว่าในภาพโปสเตอร์มีเขาอยู่นะคะรอยยิ้มของเขามีครึ่งเดียว <laughs> ยิ้มครึ่งไม่ยิ้มครึ่งค่ะบอกได้ถึงออร่าของความชั่วร้ายนะคะตั้งใจไม่ดีแล้วก็คอยขัดขวางพระเอกนั่นเองนะคะ แล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะต้นฉบับงานได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสำหรับนิยายต้นฉบับค่ะสนุกค่ะแล้วก็เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะก็น่าสนใจมากๆการได้เลื่อนขั้นของข้าราชการผู้น้อยแล้วก็การที่มีเงื่อนไขในเรื่องของลิ้นจี่นะคะแต่ว่าจะต้องเอามันกลับมาที่ฉางอันให้ทันกับงานวันเกิดนะคะฉลองวันเกิดของ นางสนมอันเป็นที่รักของฮ่องเต้เนี่ยแหละค่ะนอกจากนี้แล้วก็ต้องมีอุปสรรคนะคะไม่ว่าจะเป็นจากขุนนางท้องถิ่นนะคะแล้วก็การไปสืบคดีจากทางเสนาบดีฝ่ายซ้ายไปสืบคดีนะคะเรื่องราวความผิดฉ้อโกงนะคะของเสนาบดีฝ่ายขวาก็มีอยู่ในเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะสร้างมา40ตอนเต็มๆค่ะแพลตฟอร์มนะคะที่รอดูกันได้ก็คือ คือทางด้านของ VTV Thailand นะคะ เพราะว่าเจ้าภาพก็คือ Tencent Video นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เรื่องนี้น่าดูมากๆ แต่ว่าหน้าตานักแสดงนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่แบบแนวไอดอลที่คนไทยชอบดูกันนะคะ แต่ขอให้เปิดใจนะคะ เพราะว่าโอ้ทุกสิ่งอย่างในเรื่องนี้คือคุณภาพ แล้วก็มีรางวัลการันตีนะคะ ในทุกๆสาขาของฝ่ายผลิตกันเลยค่ะ แล้วก็ดาราก็เป็นที่รู้จักในประเทศจีนเป็นอย่างมากยอดฝีมือนะคะ เพราะว่าวัยกลางคนกันหมดแล้วนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ